Samrada Paradise สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเรื่องของไม้มงคลตระกูลเศรษฐี ที่ควรมีคนปลูกไว้ในบ้านนะคะ ต้นนี้นะคะที่เคยนำภาพส่งไปเล่าเรื่องไปนะคะ ต้นนี้จากต้นเล็กๆเลยนะคะ อยู่กับเราน่าจะสองปีแล้วล่ะค่ะ สองปีนะคะ ก็เรียกว่าเติบโตอย่างงดงาม นี่ก็คือเศรษฐีมีทรัพย์ค่ะ เรียกว่าสวยงามมากๆเลยในยามเช้าของแสงนะคะ นี่คือลักษณะของต้นเลยค่ะ เห็นรูปลักษณะของต้นนะคะ กระถางนี้คือกระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ เราวางไว้มุมนะคะ ของกำแพง ถ้าเกิดว่าท่านมีไว้นะคะ วางที่เรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางเด่นๆนะคะ เขาจะแผ่เลยค่ะ จะแผ่ออกมารอบด้านรอบทิศเลยนะคะ ด้วยใบของเขาสมาร์ทมากมีความสง่างามแข็งแรงนะคะ ดูลักษณะนะคะ ของใบด้านล่างเห็นไหมคะ จะแผ่ออกมาในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ชูช่อขึ้นไป พอได้อีกสักระยะหนึ่งก็จะแผ่ออกมานะคะ สำหรับต้นนี้มีต้นเล็กขึ้นมาแล้วนะคะ ลูกของเขาค่ะ เราขยายไปได้หลายกระถางแล้วนะคะ นี้ขึ้นมาอีก สองสาม ต้นเล็กๆก็จะขยายออกไปอีกค่ะ เขาคือเศรษฐีมีทรัพย์หรือฟิโลนะคะ ฟิโลก้านส้มนะคะ ซึ่งมีมูลค่ามากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วต้นไม้ถ้าอยู่กับเราดูแลดีๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไม้อยู่ในทางด้านการตลาดหรือเอ่อไม่การตลาดนะคะ แต่เราก็มีความสุขได้ด้วยความเป็นมงคลของไม้ตระกูลเศรษฐี นี่คือเศรษฐีมีทรัพย์ค่ะ นี่ก็คือเศรษฐีมีทรัพย์ ต้นจากต้นเล็กๆที่มาจากแม่ของเขาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้เริ่มสวยงามแล้วค่ะนะคะ เศรษฐีมีทรัพย์อีกต้นหนึ่งที่สวยค่ะ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เศรษฐีมีทรัพย์ที่มาจากกระถางของแม่เขานั่นเองค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มาจากแม่เลยค่ะ อันนี้เพิ่งแยกได้ประมาณสักสองเดือนค่ะ ที่แยกออกมาจากต้นเล็กๆนะคะ สองกระถางเมื่อสักครู่นี้ด้วย ก็จะเติบโตแบบนี้ละค่ะ ต้นนี้ก็ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เศรษฐีมีทรัพย์ที่มาจากกระถางแม่ของเขา ต้นนี้ได้ แยกออกมาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วค่ะ เศรษฐีมีทรัพย์ค่ะเราสามารถใส่กระถางนะคะแขวนได้อย่างสวยงามนี่คือเศรษฐีมีทรัพย์ค่ะ ค่ะเศรษฐีมีทรัพย์ที่อยากให้ทุกท่านมีเลยนะคะชื่อเป็นมงคลนะคะฟิโลเดนดรอนนั่นเองนะคะหรือฟิโลเศรษฐีมีทรัพย์ค่ะก้านเขาสง่างามมากสวยงามมากๆเลยนะคะไม่ผิดหวังนะคะชื่อเป็นมงคล เราสามารถที่จะขยายนะคะลูกๆของเขาออกไปได้อย่างมากมายเลยนะคะสำหรับเศรษฐีมีทรัพย์ต้นนี้นะคะ Samrada Paradise นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกการกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ Samrada Paradise จะนำเรื่องราวของต้นไม้ที่เรามีดูแลรักษานะคะมาเล่าสู่ฟังค่ะนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ